แล้วจริงเธอนี่คือเจ้าบ่ฮักเลย ไม่เคย
เริ่มไลฟ์เลย
มีหรือยังพี่น้อง
ไฟเครื่องปั่น
มีผู้ชมหรือยัง
โอ้ย เป็นหยัง ไฟเป็นหยังนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีหนึ่งท่านครับ สวัสดีคุณเกสรนะครับ กำลังขึ้นเวทีครับพี่น้อง ไลฟ์สดคิดฮอดคนคอยฟังลำ EP ที่ 16 นะครับผม
ได้เลย
วันนี้มาในนามทีมไลฟ์บ่าวผู้ไทยนะครับผม เอเย่นบ่ว่างครับ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน เหงื่อแตก เหงื่อแตน
อาร์ตนำหาผมมาแต่ให้นะ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวบอส
ได้คุณเปิดเพลงเลยเหรอ
บอสกำลัง
ได้จนให้มันเย็นน้ำมาก่อน เดี๋ยวก่อน
กำลังเตรียมกันครับผม บอสกำลังขึ้น แต่งหน้าแบบ 4 คูณ 100 ครับ แวะมาส่งกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยทุกคนค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ตอนนี้หิวข้าวแฮงพี่น้อง มือสั่นหิวข้าว <laughs> พระเอกปอนถือกล้องมาแล้วครับ ย่างไปเข้าห้องน้ำเซย <laughs> เดี๋ยวจะไลฟ์ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมเป็นไลฟ์เชิญชวนนะครับไลฟ์เรียกคนเข้ามาชมนะครับ
ยูทูบเบอร์ชนกันแล้ว
พระเอกปอนสิทธิชัยครับ
พระเอกทนายเลย ก็เบิ่งมามาพี่น้องเข้ามา
นะ
เจอกันวัดป่าหนองบัวซอแน่นอนครับ แม่นบ่ล่ะ เอออะไรครับผมสดเถอะสวัสดีครับ มาครับมาอ๋อจะไรตัวนี้
ไลฟ์ YouTube
อ๋อ
อันนี้ไลฟ์ใน YouTube
แล้วยูทูบบ่มีฟิลเตอร์
ใส่เฮ็ดหยังเจ้าของแต่งหน้าอยู่
เอาจักแล้วใส่ตัวนี้โอ้ยอันนี้ก็ลืมใส่ตัวนี้
แต่งหน้าแล้วจะมาใส่ฟิลเตอร์อีกอยู่ บอสบอสขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง ไปยืนท่าแล้ว โอเคครับผมครับ